ทำไมหมอบางคนแค่เดินผ่านคนไข้ก็วินิจฉัยโรคได้แล้ว เพราะว่าเขามีสัมผัสที่หกหรือเขามีองค์หรือเปล่านะ ก็ไม่ใช่นะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าบางทีเราก็สามารถวินิจฉัยได้โดยแค่เดินผ่านคนไข้แค่นั้น เพราะว่าเราได้กลิ่นไงล่ะคะ คือจริงๆก็ไม่ได้มีคนสอนหรอก แต่ว่าพอเราเจอซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยเราก็จะเกิดกระบวนการเรียนรู้ว่าถ้าคนไข้มีกลิ่นแบบนี้จะไม่สบายจากอะไร มายกตัวอย่างกันดีกว่า อย่างเช่นคนไข้เบาหวาน คนไข้เบาหวานเนี่ยจะมีกลิ่นหวานๆคล้ายๆกับกลิ่นผลไม้ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าได้กลิ่นจากฉี่นะจะชัดเจนที่สุด ยิ่งกลิ่นหวานกลิ่นผลไม้มากแค่ไหนน้ำตาลในเลือดของคนไข้ก็จะยิ่งสูงแค่นั้น แต่ถ้าเกิดว่าคนไข้เนี่ยน้ำตาลสูงมากจนเป็น ดี เค เอ ก็จะได้เป็นกลิ่นอะซิโตนแทน ใครที่อยากรู้ว่าอะซิโตนกลิ่นเป็นยังไง กลิ่นเดียวกับน้ำยาทาเล็บค่ะ ส่วนคนไข้โรคไตก็จะมีกลิ่นแอมโมเนีย เพราะว่าร่างกายเนี่ยไม่สามารถขับแอมโมเนียออกจากทางไตได้ แอมโมเนียก็เลยสะสมทำให้คนไข้มีกลิ่นแอมโมเนียเพิ่มขึ้น ส่วนกลิ่นหนอง ถ้ากลิ่นหนองทั่วๆไปก็สันนิษฐานไว้ก่อนก็เกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่เป็นแกรมบวก ถ้าเกิดว่ากลิ่นหนองเนี้ยกลิ่นมันอับๆเหมือนถุงเท้าเน่า อันเนี้ยก็อาจจะเกิดจากเชื้อ anaerobe แต่ถ้ากลิ่นหนองเป็นกลิ่นแบบกลิ่นดินน่ะก็สันนิษฐานไว้ก่อนว่าอาจจะเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่าซูโดโมแนสซึ่งเป็นแกรมลบ แต่ถ้าคนไข้หายใจเป็นกลิ่นไข่เน่าหรือกลิ่นเท่าน้ำก็อาจจะเป็นโรคกระเพาะจากเชื้อ Helicobacter pylori แต่ถ้าฉี่กลิ่นแอมโมเนียก็อาจจะเป็นการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะเป็นนิ่วหรือเป็นเกาต์แต่ถ้าเดินผ่านใครแล้วได้กลิ่นอับๆเอียนๆกลิ่นเหมือนเบียร์หรือว่ากลิ่นเหมือนยีสต์ที่ใช้หมักขนมปังก็อาจจะมีเชื้อยีสต์แคนดิดาค่ะสมัยเรียนมีอาจารย์ท่านหนึ่งเดินผ่านคนไข้หน้าเซเว่นไม่รู้จักกันมาก่อน แล้วอาจารย์ก็ทักว่าคนนี้น่าจะเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะสุดท้ายนะ แล้วว่าจริงด้วย